ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่29พฤษภาพมในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่าเขตความตาย และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองสามูเอ็นบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกและข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบห้าพระธรรมสองสามูเอนบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกและข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบห้าก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ ีต่อมาในระดูใบไม้ปุงเป็นเวลาที่กษัตริย์ทั้งหลายเคยออกไปสู่หุบกษัตริย์ดาวิดได้ส่งโยอาบพ,พวกนายทหารของตนและกองทัพอิสราเอลออกไปเฮดเซิร์กพวกเขาได้เอาชนะสาวอัมโมนและปิดล้อมเมืองรับบาไว้ส่วนกษัตริย์ดาวิดนั่นอยู่ในนครเยรูซาเล็มในตอนค่ำบ่ายวันหนึ่งกษัตริย์ดาวิดตื่นขึ้นจากนอน และขึ้นไปถึงหลังคาเพียงของราชสวังเมื่อพวมยางไปมานั่นเพื่อนเลยเหลียวเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังอาบน,น้ำนางเป็นคนงามหลายดังนั้นกษัตริย์ดาวิดจึงได้ทรงค้นออกไปสืบถามว่านางแม่นผู้ใดแล้วเพิ่นก็หู้ว่านางซือบัตเซบาลูกสาวของเอลีอามและเป็นเมียของอูริยาซาวฮิตตี กษัตริย์ดาวิดทรงค้นไปนําเอานางมาและเขาได้พานางเข้ามาพบเพิ่นและเพิ่นได้สมสู่กับนางแล้วนางก็กลับเมื่อเฮือนภายหลังมาบัตเซบาก็หู้ว่าตนถือพานางจึงทรงข่าวไปบอกกษัตริย์ดาวิดหู้ฝ่ายกษัตริย์ดาวิดก็ทรงข่าวไปบอกโยอาบว่าให้ท่านทรงอุริยาคนหิตตีมาหาเฮา ดังนั้นโยอาบจึงส่งอุริยามาหากษัตริย์ดาวิดดังนั้นกษัตริย์ดาวิดจึงกล่าวต่ออุริยาว่าถ้าดังนั้นวันนี้ให้เจ้าพักอยู่ที่นี่ก่อนและมืออื่นเขาจะส่งเจ้ากลับคืนเมือดังนั้นอุริยาจึงพักอยู่ในนครเยรูซาเล็มในวันนั้นในวันต่อมากษัตริย์ดาวิดไดเ้เชิญลาวมาประทานอาหารน้ำและให้ลาวดื่มเหล้าจนเมา แต่ในคืนนั้นแทนที่อูริยาจะกลับเมืออเฮือนเราสัมผัสไปนอนห่มผ้าอยู่ในห้องของทหารยามราดสวังเจ้าวันใหม่มากษัตริย์ดาวิดได้เขียนจดหมายไปหาโยอาบและให้อูริยาเป็นผู้นำจดหมายนั่นไปให้เพื่อนเขียนว่าดังนี้ให้ทานทรงอูริยาไปแนวหน้าบนที่มีการสู้หบกันอย่างรุ่เดือดที่สุดแล้วให้ยกทัพถอย และปลอยแห่งอุริยาถือขาตายท่านผู้ฟังที่ขลบในปี2019นักปีนผู้เขาคนหนึ่งเบิ่งรวงตะเวนตกเป็นเทือสุดท้ายจากยอดผู้เขาเอเวอเรสต์เราลอดผ่านการปีนขึ้นที่อันตราย แต่ความสูงบีบพัดห,หัวใจของเราและเราเสียชีวิตระหว่างการยางลงผู้เสียสารทางการแพทย์คนหนึ่งเตือนนักปีนภูเขาบุาให้คิดว่าการเดินทางจบลงที่ยอดภูเขาพวกเขาต้องทั้งยางขึ้นและยางลงด้วยความว่องไว,ดวโดยบลืมว่าพวกเขาอยู่ในเขตควมตายท่านผู้ฟังที่ขรับดาวิดเอาชีวิตรอดจากการปีนขึ้นสู่จุดสูงสุด ที่แสนอันตรายเพื่อนฆ่าสิงห์ไและหมีและสังหารโกลิอาดพ้นจากดาบของกษัตริย์โซนและศัตรูทิไลลา,ลาและเอาชนะคนฟิลิสตินและซาวมูอาบจนได้เป็นกษัตริย์แห่งภูเขาแต่ดาวิดลืมว่าตัวเองอยู่ในเขตควมตายอยู่ที่จุดสูงสุดในความสำเร็จของเพิ่นเมื่อพระเจ้าทรงสวยกษัตริย์ดาวิด ได้หับใส่สนาในทุกบอลที่เพิ่นไปสู่หบเพิ่นเหตุผษลวงประเวณีและฆาตกรรมความผิดพลาดในเบื้องต้นของเพิ่นแมนหยังเพิ่อนนอนลินอยู่เทงโนนภูเมื่อกองทัพของเพิ่อนออกสู่หบข้างหม่เพิ่อนอยู่ในนครเยรูซาเล็มดาวิดผู้เคยอาสาไปสู่หบกับโกลิอาตตอนนี้ผัดพรคลายอยู่ในเกียรติยศแห่งศาส,สนะท่านผู้ฟังที่ขลบุบ เป็นเรื่องยากที่จะโบลืมตั๋วเมื่อทุกคนรวมถึงพระเจ้าบอกว่าเขาเป็นคนพิเศษแต่เขาต้องบอลืมตัว๋วเมื่อเขาประสบความสําเร็จเขาเสริมสลองและตอมหับคํากล่าวแสดงความยินดีได้ตามสมควรแต่เขาต้องดับเนินต่อไปเขาอยู่ในเขตควาตายจงลงมาจากยอดภูเขาและหับไส้ผู้อื่นอยู่ทางลุ่มทุลขอให้พระเจ้าปกป้องกิตใจ และบาทเก้าของเจ้าท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกทานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าเจ้ากำลังปีนขึ้นภูเขาหรือว่าใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้วเจ้าจะหลีกเว้นขุมเ้วที่มาพร้อมกับความสำเร็จได้แนวใด แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าขอทรงประทานความสําเร็จและปกป้องคาบลงจากความสําเร็จที่เกินขอบเขตอธิษฐานทูลขอโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอาเมน